ทุกคนเชื่อเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิดไหมครับ ผมพยายามหาคำตอบอยู่นานว่าทำไมวิญญาณพวกนั้นถึงไม่ยอมไปไหน และในที่สุดผมก็ได้รู้
เฮ้ยครูมาแล้วเพื่อนครูมาแล้ว ครูมาแล้วครูมาแล้ว อ่ะหยิบใบงานขึ้นมาเลย เดี๋ยววันนี้เรียนต่อจากคาบที่แล้วกัน คาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไหนทวนซิ
การถนอมอาหารครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนแยกเป็นอาหารชาววังกัน
อันที่จริงผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้หรอกครับ แต่จู่ๆผมดันสื่อสารกับวิญญาณในโรงเรียนได้นี่นะสิ อ้าว ไปกันหมดแล้วเหรอ คิดจะปลุกกันเลย เฮ้ยแก แกรอเราด้วย แกรอเราด้วย แกจะรีบเดินไปไหนเนี่ย
เห็นเราได้วยเหรอ
แกพูดอะไรเนี่ย ก็ต้องเห็นอยู่แล้วปะ แล้วคนอื่นน่ะ ไปไหนหมด
ที่นี่ไม่มีคนอื่นหรอก
แกว่าไงนะ
นาย ช่วยเราด้วย ช่วยเราที นายรู้ความหมายของพานไหว้ครูไหม
เธอเป็นใคร
นายกลัวเราเหรอ เราไม่ได้มาหลอกนายหรอก
เล่นโผล่มาแบบเนี้ย ไม่กลัวสิแปลก แล้วที่อยากให้ช่วยนี่ เรื่องอะไรเหรอ
อีกไม่กี่วัน ก็จะถึงวันไหว้ครูแล้ว นายช่วยเราเป็นตัวแทนไหว้ครูแทนเราได้ไหม
แค่เนี้ยนะ
อืม
แล้วที่พูดว่าความหมายของพานไหว้ครู นี่หมายถึงอะไรเหรอ
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะเหรอ เราแค่อยากรู้ว่าเด็กสมัยนี้ รู้ความหมายของการไหว้ครูกันไหม หรือว่าแค่ทำทำไป เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นเฉยๆ พานไหว้ครูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเคารพและความกตัญญูของศิษย์ที่มีต่อครู ส่วนดอกไม้ที่ประดับตกแต่งอยู่บนพานก็ล้วนแล้วแต่มีความหมายทั้งนั้น
แกตื่นได้แล้ว แกตื่นได้แล้ว
ฝันไปเหรอเนี่ย
หลับอะไรขนาดนั้นไปเก็บของไปกินข้าว
ผี
ฮะ
เปล่า เออ วันไหว้ครูที่จะถึงอะเราขอเป็นตัวแทนไหว้ครูได้ไหม
อย่างแกเนี่ยอยากไหว้ครูหลับทุกคาบเลย
เฮ้ยเราจริงจังเว้ย
อ่ะก็ได้งั้นเดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนตอนเนี้ยไปกินข้าวก่อนหิวมากไม่ไหวแล้วไป
เออเมื่อวานนี่ไปดูหนังมา
ไปกับใครวะ
คนเก่า
ค่ะค่ะ รอบที่ไหนแล้วคนเนี้ยเลิกได้เลิกเนาะแล้วก็เลิกพูดถึงด้วยเรื่องนี้ไม่มงคลเปลี่ยนเรื่องกันเถอะเปลี่ยนเรื่องกัน เอออยากรู้ทำไมถึงมาขอเป็นตัวแทนถือพาน
เออทำไมวะ
อืมไม่รู้ดิ คงอยากสานฝันให้ใครสักคนมั้ง
เพอเจอร์เพอเจอร์ตลอดทุกเรื่องเลยงง
ปะเราว่าตรงนี้มันร้อนว่ะไปห้องสมุดกัน ไปเล่นบอร์ดเกมกันดีกว่าเพื่อน
ไปไป
ร้อน ร้อนจริง
สุดท้ายแล้วไม่ว่าพานจะเป็นแบบไหน รางวัลของครูคือการได้เห็นเด็กๆ ตั้งใจใช้ชีวิตของตัวเอง เติบโตในเส้นทางที่ตัวเองเลือก เท่านั้นก็เพียงพอ พิชานันท์ วงศ์ธานี